สวัสดีครับขอต้อนรับสู่หนึ่งสมองสองมือนะครับช่องเจ็ดวันพฤหัสบดีสี่โมงครึ่งอย่างนี้มาทำไมฮะ
เอ้าก็บอกว่าชวนมากินข้าว
โอ้สวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับคุณมดดำ
ทำไมไม่มีงานอื่นทำเหรอฮะต้องมาออกรายการนี้รายการเดียวเนี่ย
ใช่
สรุปแล้วโอเควันนี้
เอาว่า
มาสยาม
อ่ามันจะมีร้านอาหารได้ไงตรงเนี้ย
เอ้า
อ้าวอะไร
เอ้าคุณนกสวัสดีครับ
อายุแก่ขนาดนี้มาเดินสยามทำไมฮะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เพื่อนกันทั้งนั้นนี่ฉันก็ไล่ๆกับคนนะ อ่ะก็ฉันเป็นคนนัดเธอมาสยามทำไมเด็กวัยรุ่นก็มากันอ่ะ
นี่มาทำอะไรกันเนี่ยมาทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อนี่คือชวนมากินข้าวใช่ไหม
ก็ใช่อะดินะ
ไอ้ตอนแรกพี่พี่บอกพี่ชวนมากินข้าวตกลงเป็นพี่นก
ก็กินข้าวด้วยช้อปปิ้งด้วย
อ่า อ้าวแล้ว
อ๋อ
แล้วแล้วทำไมไม่ไปกินกับแฟนล่ะ
แล้วทำไมไม่กินกับแฟนล่ะ
<laughs>
คือหลัง
ไม่มี
คือพวกนี้วันนี้นะฮะง่ายๆคือรายการของเราวันนี้รวม
อ่า
อะ
สมาคมอกหัก
ไม่เคยค่ะไม่อกหักค่ะทิ้งเขาก่อน
อันนี้ก็ อันนี้ก็โดน อันนี้ก็โดนผู้ชายทิ้งมาเนื่องจากแฟนเป็นเกย์นะฮะสวยนี่ก็โดนผู้หญิงทิ้งมาหมาดๆเพราะฉะนั้นวันนี้มาดามรับหน้าที่เป็นศิรานีนะฮะรับปรึกษาปัญหาทางความรักวันนี้คลายเครียดด้วยการเดินสยามรอบๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเราหาอะไรอร่อยๆทานกัน
ไม่ใช่ เป็นเกย์เหมือนกัน ค่ะ เออ นะ โอ๊ยไม่ต้องดงต้องเดินแล้วโอ้โหเสียเวลาร้านนี้พิเศษสุดจริงๆ
อ้าว นี่
กินข้าวด้วยช้อปปิ้งด้วย
ในรอบสี่ปีฉันยังไม่เคยมาเดินสยามเลยอยากเดินหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องแหละพอเหรอมดดำอย่าเดินเลยเดี๋ยวเด็กกลัว
เออเวลาก็จำกัด
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเด็กกลัวไปจับกินป้าป้าเข้าร้าน
<laughs> ใช่
ปะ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 
อ่ะเข้ามาเป็นไงจ๊ะร้านนี้
ไหน
ร้านนี้มีชื่อว่า
ร้านอาหาร
It happened to be a closet
โอ้โหทำไมต้องทำเสียงดัดขนาดนั้นฮะ
เดี๋ยว ไม่
ก็ร้านเขาดูเป็นเด็กดัดจริตน่ารักนะ
ขอขอชื่อร้านอีกที
It happened to be a closet
ชัดๆนึกว่าจะเขียนจดหมายหา
ไม่ใช่นกนก
ฮะ
ใครยาวขนาดนี้
แต่นี่เดี๋ยวก่อนนะเขาจะมาทานข้าวกันแต่นี่จะพามาช้อปปิ้งเสื้อผ้า
เออ ใช่ นี่มันร้านเสื้อผ้าชัดๆอย่ามาอำ
อ้าว ก็บอกแล้วว่าร้านนี้เด็ดไม่เหมือนใครเนี่ย
อันนี้มันเป็นโกดังเหรอ
ไม่ใช่เป็นร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าร้านนี้เขาเป็นร้านที่ขายเสื้อผ้าแนวโบฮีเมียนรู้จักไหมจ๊ะโบฮี
แล้ว
เอาแล้วบอกว่าพามากินข้าวแล้วจะกินข้าวกันตรงไหนพี่มีแต่เสื้อมีแต่ผ้าเอาตรงนี้
เมียน อ่ะนั่งก็ดินั่งนั่งก็ได้นั่งนะเดี๋ยวข้าวไม่
ไหน
อ๋อเดี๋ยวก่อนนี่คือร้านขายเสื้อผ้า
กิน ใช่ก็ร้านขายเสื้อผ้าไงจ๊ะก็เธออยากช้อปปิ้งวันนี้ฉันก็เลยพามาช้อปปิ้งร้านนี้เพราะว่าเธอเป็นคนแบบว่ามีสไตล์คือเสื้อผ้าเนี่ยใส่ก็คือต้องใส่ไม่ซ้ำใครมดดำ
อืม
แต่แต่ตัวฉันใหญ่ขนาดนี้คงจะยัดเสื้อผ้าไม่เข้า
มีมี
นี่ไงเหมาะกับคุณมาก
เจอแล้วเสื้อมดด
นี่คือหัวของคุณมดดำใช่ไหม
ำใช่ค่ะ
เป็นหัวจำลองของคุณมดดำ
เนี่ยแหละมดดำจะต้องใช้เห็นไหมมีหนึ่งสิ่งแล้วที่เหมาะกับคุณ
นะฮะ ใช่ใส่เข้าไปแล้วจะดูดีมาก
อะไรอ่ะนี่อะไรพามาทำอะไรเนี่ย
อะไร
โอ้ยแม่เจ้าพาเข้ามาก็มีแต่เสื้อผ้าเต็มไปหมดครับโอ้ยแบบนี้แล้วจะเรียกว่าร้านข้าวล่ะคุณแน่ใจแล้วเหรอเนี่ยเหรอ
โอ้โหนี่เสื้อผ้าเขาจัดอย่างกับตู้เสื้อผ้านะฮะ
เออเนี่ยลายเนี่ยคุณใส่ได้มดดำ
นี่พี่พี่พี่แล้วบอกว่าพาพามากินข้าวไม่มีที่อบผมอะไรเนี่ยสระผมด้วยเหรอ
อะไร ก็ร้านนี้เขาเป็นร้านอาหารที่มีทุกอย่าง
จริงเหรอ
อ้าวมีสระผมมีทำผมมีทำเล็บอีกด้วยนะ
จริงเหรอไหนอะ
นะ
อ่ะ นั่นไงจ๊ะ
อ๋อนั่นทำเล็บนั่นทำเล็บนั่นทำเล็บ
อ่าว่างๆฉันก็มานั่งกินข้าว
เนี่ยมดดำตัดเล็บขบมั้งพี่
อ๋อนี่ทำผมอ๋อมี
มันเหมือน
dry clean ด้วยมีทำซักแห้งด้วย
อ่าถูกต้องมันเหมือนกับว่าห้องเสื้อเธอเข้าคิดดูนะผู้หญิงอ่ะเข้ามานะก็มีเสื้อผ้าใส่มีทำเล็บทำผมมีกินข้าว
อืม ผู้หญิง
อ๋อเห
แล้วมีซัก
อะจำไว้
รอ
ส่งซักอีกต่างหากครบเลยมะ
เอ๊ะด้านนั้นเป็นอะไรฮะ
อันนี้แหละนี่ไงก็จะพามากินอาหารโต๊ะอาหารเขามีรองรับเนี่ยเมื่อก่อนที่นี่เขามีโต๊ะเดียวนะมามาดูสิว่าร้านเนี่ยเขามีโต๊ะกินอาหารจริงๆนี่
ไหนไหน
ไหน
โต๊ะแรกของร้านนี้นะ
นั่นคือโต๊ะแรกของเขา
โอ้ยสีฟ้าเลยเหรอฮะ
อะไรก็สีฟ้าไม่ตกใจเรื่องสีอะ
มันแรงสีมันแรง
โอ้ยสี
นี่สวยมาก
สวยอ่ะนั่งนั่งนั่ง
อันนี้คือของเราใช่ไหมฮะ
ไปถูกหวยหรือไปมาฮะได้เงินมาเลี้ยงขนาดเนี้ยฮะ
น่าจะอันหลังนะคะเพราะว่าถูกหวยเนี่ยงวดที่แล้วฝันห้าห้า
อ๋อ จริงเหรอ
เออ
แล้วมันออกเลย
อ่ะอยากเมาก็เมากันไปนะ
มันหาห้าห้า อะไรอย่าเพิ่งขอแนะนำอาหารก่อน
ไม่ไหวแล้ว อะไรบ้างกิน
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
นี่ไม่ใช่หมี่ซั่วที่บ้านนะเอออันนี้เป็นสปาเกตตี้
เออเออเออ
black ink หมึกดำ
อ่าอ่า
เป็นฝรั่งเหรอฮะถึงอธิบายเก่งขนาดนี้ฮะ
ก็จริงๆอยากจะได้ฝรั่งเลยพยายามศึกษาเออ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เคยมีใช่ไหมอ่า
ไม่เคยไม่เคยไม่ชอบไม่ชอบ
ชอบชอบฝรั่งไหม
ชอบคนไทย
ทำไมไม่ชอบฝรั่ง
เพราะเขาไม่เอา
เออจบนะคะนี่เป็นซุป onion หัวหอม
อ๋อเป็นโอเนียนอ๋อจะใส่ขนมปังข้างบน
ใช่นะอันนี้ก็เป็นเนื้อแล้วก็โฟกรา on top เออนะ
เอ อ ตับห่านตับห่าน
เลิศตับห่านแล้วมาจานนี้ก็เป็นสลัดกุ้งแม่น้ำแล้วส่วนเธอเนี่ยเธอชอบบริโภคข้าวกระรำอันนี้เป็นริซอต
ไปบ้า ริซอตโต้
ริซอตโต้ scallop นะคะ
ยังครับยังครับยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนเดี๋ยวจะหาว่าเป็นร้านอาหารไม่จริงนะครับเพราะมีสปาเกตตี้หมึกดำที่ดำได้ใจจัดจ้านซะเหลือเกินตามด้วยสเต็กเนื้อสันในเนื้อล้อมตับห่านอันเหนียวนุ่มลาซอสหอมหวานโอ้ยแล้วก็สลัดกุ้งแม่น้ำอร่อยอร่อยและตบท้ายเบาๆด้วยซุปหัวหอมชื่นใจสบายอิ่มท้อง
ก็สรุปแล้วร้านนี้เนี่ยติดเป็นร้านที่แปลกที่สุดหรือร้าน
อ่าหนึ่งในห้าสิบทั่วโลก
หนึ่งในห้าสิบทั่วโลก
ใช่
ร้านที่ใส่ไอเดียเข้าไปขนาดเราเป็นคนไทยเองโอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ย
ก็ใช่อะดิอันนี้เป็นความใฝ่ฝันของฉันเลยนะมดดำคือผู้หญิงอ่ะจะชอบเสื้อผ้าชอบตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็ชอบทำอาหารแล้วก็ชอบทำเล็บทำผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นรวมไอเดียของคนที่รักด้านนี้จริงๆแล้วเขาก็แบบถ่ายทอดออกมาให้คนที่แบบว่าเออไม่เคยแบบว่าสัมผัสอะไร
อืม อ๋อเหรอฮะ
feeling แบบเนี้ยได้มาเห็นกันก็ถือว่าเป็นร้านที่แปลกมาก
ไม่ได้บอกว่าอึ้งอะตั้งแต่เข้าร้านมาเลยก็นึกว่าเออเป็นร้านขายเสื้อผ้าแล้วเคย
อืม
เออเห็นไหมล่ะ
เดินผ่านอะคงสามปีสี่ปีคงเคยเดินผ่านแต่ไม่รู้ว่าเขาขายของกินด้วยแล้วก็มี
อืม
เออ
ทำเล็บมีอะไรอย่างงี้ด้วย
เออที่
อ๋อ
ก็บอกว่าอึ้งมาก
อีกหน่อยก็เห็น Fluke ขึ้นมาทำเล็บเลย
มาทำเล็บเลย
เออใช่
อะเอออบผมเออ
แล้วก็เป็นตัว เอาละครับ
นั่นแหละ
ท่านผู้ชมครับอันนี้แค่แปลกแรก
อ่ะ
ซึ่งเราเองยังไม่รู้ตัวมัมเองเดินสยามอยู่ก็เพิ่งจะมารู้ว่าเออเขามีอะไรมากมายอย่างนี้เดี๋ยวเราขอเบรกกันแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูซิฮะว่าวันนี้หนึ่งสมองสองมือมีความแปลกอะไรมากันอีก
เออนะคะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอพวกเราฮะ
ขับไปขับมาทำไมมันคุ้นๆวะ
เออคุณคุณมากเลยมันก็ร้านพิซซ่าธรรมดานะ
เอ้า พิซซ่าคาเฟ่ by สิครินทาน
นี่ไม่ได้ตั้งใจเลย
ถามคุณนกก่อนเลยว่าเป็นดาราอยู่ดีๆทำไมมาขายพิซซ่า
ว่า อ้าวก็ฝีมือดีที่บ้านทำกับข้าวอร่อยแม่ทำกับข้าวอร่อย
เวลาเราคิดเราคิดถึงสปาเกตตี้เนี่ยเราจะรู้สึกอีเอ็นเอียน
อืม
ใช่มันเลี่ยนมัน
เออ
แต่ของคุณเนี่ยทำรสชาติไทย
เลี่ยน
ใช่อาหารที่นี่เขาเรียกว่าอาหารไทเทเลียนเหมือนไทเทเนียม
คืออะไรไทเทเลียน
อิตาเลียนบวกไทย
คือเอาผสมกัน
ทุเรศเอาไปดู
อิ อิตาเลียนรสชาติไทย
มันจะไปด้วยกันได้ไหมเนี่ย
ไทเทเลียนไหนไปดูวะวันที่หนึ่งสมองสองมือไทเทเลียนอ่ะไปดูกันเลยฮะ
ไทเทเลียนไปโย เอาเอาช้อนกับส้อมมีดมาแล้วมาดามหิวแล้ว
แล้วนี่ล่ะแล้วนี่ล่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ rocket salad อันนี้ที่พิเศษเนี่ย
อ่าอันนี้เหมือนไข่อะไรสักอย่าง
ไข่กุ้งอันนี้ที่พิเศษเนี่ยคือใบ
อ่า
rocket เนี่ยนะก็รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมเคยกินใช่ไหมใบ
อร่อยมากผมชอบหอม
rocket แต่นี้น้ำสลัดเนี่ยทำเองง่ายๆคือเอาน้ำส้ม
อืม
balsamic นะน้ำ balsamic
น้ำส้มอะไรนะเอาพูดพูดจะปกติชาวบ้านจะรู้จัก
balsamic
เป็นไง
ก็กับน้ำมันมะกอกเอามาผสมกันใส่
อืม อืม
ใส่พริกไทยนะคะใส่กระเทียมและที่สำคัญนะมดดำฉันอยากจะ present มากเลยในนี้มันใส่
อ่า
sun-dried tomato ก็คือ
อะไรคือ sun-dried tomato อ่ะ
คือ
มันก็คือมะเขือเทศแห้งอันนี้ ซึ่งธรรมดาตอนที่เปิดเปิดใหม่ๆเนี่ยต้องซื้อนำเข้าจาก
อร่อยมาก
ฮะคืออะไรฮะขอขอชิมได้ไหม
ฝรั่งเศสแพงมาก แม่ก็เลยคิดไงโถแค่มะเขือเทศตากแห้งแม่ทำไมจะทำไม่ได้แม่ก็เลยทำภูมิภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืม อืม อร่อยนะ
เรียกได้ว่าหาธรรมดาได้ซะที่ไหนนะครับเห็นสวยใสแบบนี้นะครับเขาก็ใส่ใจในการทำอาหารไม่น้อยเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นซุปฟักทองหรือสปาเกตตี้ผัดชาตามด้วยพิซซ่าไส้อั่วโอ้ยมันน่ากินแทบอดใจไม่ไหวกันเลย
นี่อันนี้เด็ดสุด
อืม
อันไหน
สปาเกตตี้ปลาเค็ม
ใช่ Angel Hair แองชูวี่แหมชื่อหรูป่ะ
ดัดจริตนะทำไมจะต้องไปพูดแองเจลวิลวิ
เออก็ปลาเค็มเมื่อจบ
ไม่จริงๆแล้วก็มันก็ทำเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าสินค้ามดดำเข้าใจป่ะ
ปลาร้าอะไรก็ว่าไป
จริงๆมันจะไปอะไรมันก็คือเอาเอาเส้นสปาเกตตี้เส้นเล็กมาผัดใส่ปลาเค็ม
อ่า ปลาเค็มแล้วก็
อืม
ปลาเค็ม
แปะแองโชวีนิดนึงอันเนี้ยอันเนี้ยที่เราทำเองไม่ได้จริงๆแล้วจะจะไปจับปลาซิวมาไส้มาหมักน้ำมันมะกอกแล้วที่ฉันไม่มีเวลา
ใส่พริกไทย
<laughs> เออ
เออถ้ามีเวลาได้จะทำปลาร้าฝรั่งเศสปลาร้าอิตาลี
จะกินเนี่ยถามจริง
เองละ
จุดเริ่มต้นอยู่ดีๆเนี่ยเอาปลาเค็มบางคนบอกปลาเค็ม
อ่า
บางทีเอาไปปลาสลิดได้ไหมฮะ
ปลาสลิดได้ที่นี่มีนะสปาเกตตี้ปลาสลิดเป็นเมนูไทยเกือบทั้งนั้นน่ะคือเอาเส้นเข้ามาผัดแล้วก็ทำให้
อืม
เป็นไงบ้าง
รสชาติจัดจ้าน
อร่อยมากอร่อยจริง
อันนี้ต้องบอกว่าอยู่หน้าคุณเนี่ยหมดสองจานแล้วนะอัน
ตายแล้ว
ดูดิ
นี้เกลี้ยงแล้วอันนี้ก็จะหมดแล้ว
เออ นี่เพื่อนไม่ได้อวยนะ
นี่ตั้งแต่ไปร้านไหนมาก็แล้วแต่ไม่เคยกินหมดขนาดนี้
อืม
เออจริงๆนี่
จริงๆ
ดีใจมากเลยหม่อมถนัดก็เมื่อกี้
<laughs>
ทำไมเหรอฮะถามจริงๆตกอับหรือยังไงฮะต้องมาเปิดร้านอาหาร
ก็ละครไม่มี
ก็ เออ
มีเดี๋ยวจะเปิดเหมือนกันตอนนี้นะ
บ้า ละครไม่มีอะไรตอนนั้นนะหันหลังให้วงการบันเทิงนะปั้นร้าน
ล่า
<laughs> ปั้นร้านเลยนะไม่มีความรักในเรื่องของการทำอาหารคุณแม่ทำอาหารอร่อยเลยถ่ายทอดมาก็เลยทำกันสองคนแม่ลูกเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างที่บอกว่าคืออาหารเนี่ยคือทานในบ้านเราทานกันเองแล้วพอดีไปทำให้คนอื่นทานแล้วก็ติดใจก็เลยแบบว่าเปิดเธอเปิดเธออย่างพี่ไก่วรายุทธเนี่ยด่าไปเรื่อยๆบอกว่าถ้านกไม่เปิดนะ
อืม อืม
ด่าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็มีเพื่อนนักแสดงหลายคนก็จะด่าไปเรื่อยๆ
จะด่าไปเรื่อยๆ
ก็บ้านเนี้ยนะครับเป็นคนไทยแท้แต่โบราณโบราณนะครับอย่างคุณนุกเนี่ยเขาอยากโกอินเตอร์ครับด้วยการทำอาหารอิตาเลียนแต่จนละจนละก็ยังทิ้งความเป็นไทยไปไม่ได้ก็เลยจับมือกับคุณแม่ครับมาประยุกต์เอาความเป็นฝรั่งมาใส่กระทะอ้าวโยนกระเพราลงไปใส่โหระพามันลงไปกลายเป็นสารพัดเมนูพื้นบ้านที่อินเตอร์นี่แหละจ้า
เอาละครับอยากจะบอกว่าวันนี้ท่านผู้ชมเองเนี่ยลองดูสิฮะว่านี่คือกิจกรรมภายในบ้าน
อืม ค่ะ
ที่เริ่มทำกันมาจนมาเป็นธุรกิจร้านอาหารนะครับก็เริ่มจากหนึ่งสมองสองมือวันนี้นี่เมนูพิเศษของคุณ
ใช่ก็พอคุณมากับคุณ Fluke ไงแล้วในครัวเนี่ยมีไส้อั่วที่อร่อยมากพอดีได้มาจากทางเหนือ
อือฮึ
หมายถึงว่าที่จริง
อร่อยมาก
พิซซ่าเนี่ยเราจะทำเป็นหน้าอะไรก็ได้
ใส่หน้าอะไร
อืม
หน้า
ก็ได้
เราใส่ก็ได้
ปลาสลิดได้ไหม
ได้ได้หมดเลยคุณอยากใส่อะไรคุณใส่ไปเพราะว่าแป้งเราดีแล้วซอสเราดีแล้วชีสเราดีแล้วอันนี้สามตัวเนี่ยมันมั่นคงแล้วคุณใส่หน้าอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทาน
อ๋อเหรอ
คุณไป create ได้เลย
หมายถึงว่าสมมติท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านตอนนี้อุ้ยหมูปิ้งหน้าบ้านอร่อยเหลือเกิน
คุณก็ใส่ไปสิแต่วันนี้หนึ่งสมองสองมือก็คือว่าคุณต้องคิดว่ามันเข้ากันหรือเปล่าเท่านั้น
เอามาใส่ได้เลยใช่ไหม
อ๋อ
เอง นะคะคือว่าโอเคความแตกต่างเนี่ยคุณคิดได้แต่คุณไปชิมก่อนว่ามันอร่อยหรือเปล่าถ้าเพื่อนบอกว่าอร่อยเพื่อนสิบคนบอกอร่อยอันนั้นคุณทำขายได้ทันที
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าวันนี้ไหนๆก็แล้วแต่ฉันไม่ได้เข้าครัวมานานแล้ว
อืม
โอเคป่ะ
อ่าอ๋อ
ขอเข้าครัว ทำสปาเกตตี้เองทำพิซซ่าเองวันนี้ฉันจัดการเอง
จริงเหรอ
จะกินได้ไหมเนี่ย
Yes
จะกินได้เหรอเนี่ย
จะกินได้ไหมเนี่ย
ฉันจะบอกฉันเนี่ยแหละทำกับข้าวอร่อยที่สุดถ้าฉันทำกับข้าวนี่ไอ้นกตายไปนาน
อ่ะฮะ
เออตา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 
แล้ว ฉันน่ะเสน่ห์ปลายจังหวะเดี๋ยวช่วงหน้า
จังหวะ
ไม่เอาว่ะว่ะ ท่านผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้ครับผม เสน่ห์ปลายจังหวะ
เสน่ห์ไปจังหวะ เข้าใจนะคะรู้เรื่อง
ไม่ได้เข้าครัวจริงนะทำทำจริงนะ
อ้าวโอเคเดี๋ยวเราไปเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับหนึ่งสมองสองมือครับ เอาละครับกลับมากับหนึ่งสมองสองมือนะครับท่านผู้ชมครับที่จริงแล้ววันนี้เออฉันก็คิดอยู่เหมือนกันว่าบางทีเราไปมาเยอะหลายจังหวัด
ใช่ อือฮึ
มันมีหนึ่งสมองสองมือใครบ้างที่เรายังไม่ได้มา
อยู่ใกล้ๆตัวนี่แหละ
ใช่บางทีคนใกล้ๆตัวเนี่ยมันมักจะมองข้าม
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชมลองคิดดูนะฮะว่าเออไส้อั่ว
อ่ะฮะ
คุณไปตลาดวันนี้ก็มีร้านอาหารเหนือก็มีโดยเฉพาะท่าน
ใช่ใช่ครับ
ผู้ชมที่อยู่ทางด้านภาคเหนือก็มีไส้อั่วเยอะแยะแต่มาทำเป็นพิซซ่า
อืม เออ ก็ไส้อั่วมันอร่อยจริงๆอ่ะแล้วมาใส่บนพิซซ่าก็กินแป้งแล้วก็มีซอสมะเขือเทศที่แสนดีทำเองขนาดนี้มันก็มีประโยชน์
คือตอนแรกเนี่ย
ทำไม
Fluke เจอพี่นกเนี่ยสวยแล้วก็แก่มีแค่สองอย่าง
ไม่ใช่
เอาไม่ได้ พูดผิดพูดผิด
หมดกัน
ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่คือผมแบบว่าเอ้ยเออ ก็เก่งอะที่ว่าเอาเอามาคิดแบบว่ามีสูตรมีพิซซ่านะเอาของอาหารไทยอย่างไส้อั่วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาผสมกับพิซซ่าแล้วก็มันสามารถกินได้จริงๆอ่ะ
อืมก็จริงอะดี
สวยยังมีคุณภาพจริงๆ
เงียบ
แต่ว่ามีคนบอกว่าโชว์ฝีมือ
หยุดไปนี่เอาละแน่นอนอันนี้ก็คือเป็นสูตรของคุณเอง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่นี่แหละที่บอกว่าต้มมะเขือเทศแล้วปั่นเองคิดสูตรเอง
อันนี้คือทำยังไงบ้าง
ทำเองจริงใช่ไหม
ก็คือต้มมะเขือเทศนะคะปอกเปลือกออกแล้วก็เอามาปั่นแล้วก็มาใส่มามีมีเอ่อกระเทียมมี
ทำไมอ่ะพี่ ทำไมทำไมต้องทำไมต้องทำเองอ่ะทำไมเราคือเราไปซื้อเองก็ได้
สมุนไพรหลายอย่าง
มันงกมันงกมันงก
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำเองก็ใช่ว่าบางทีเนี่ยจะถูกกว่านะคะคือต้นทุนเนี่ยมันจะสูงกว่าเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยเราซื้อมาเราไม่ได้ซื้อแบบโรงงานเยอะๆถูกไหมเราซื้อมาเนี่ยคือเราต้องการความสดของมะเขือเทศ
อ่ะฮะ ครับผม อืม อื
เราต้องการที่มันเป็นเนื้อมะเขือเทศจริง
ม อืม
เงียบ
ๆเออค่ะ
ยิ่งศักดิ์จะทำแล้วนี่ทุกคนดู อร่อยจะตายเห็นไหมล่ะเนี่ย
อ่า มีอะไรก็ใส่ใส่
มะเขือเทศ มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปอ่ะยิ่งศักดิ์ไปไหมล่ะเออนี่อาจารย์จะสอนให้นะอย่างนี้ดู
เออ
นี่ปาดมันเข้าไปใครจะว่าอะไรก็อย่าไปสนใจมัน
เออ
เราคิดว่าอร่อยอยู่แล้วยิ่งศักดิ์ นี่
อาจารย์ดูอยู่ปะคะ
นี่นี่เดี๋ยวจะเสียงดังนะจะทำกับข้าวอยู่ไปออกไปโน่น
ช่วงนี้ผมผมอาจารย์ไม่ได้ม้วนมาเหรอคะ
อ่า
นี่ดูดีๆฉันทำอย่างนี้แล้ว
ซอสมันเยอะไปไหมคะอาจารย์จะกินได้ไหมเนี่ย
อืม
ถ้ามันเยอะไปก็ตักออก
เอ อก็แน่นอนไหม
เออคืน
เออ
อ่ะอาจารย์จะใส่ไส้อั่วได้หรือยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาเร่งฉัน
เอาอาจารย์
เข้าใจไหม
อืมค่ะอาจารย์คะทำไมอาจารย์ตักแล้วอาจารย์ตักออกอะคะ
ก็เลยนะคะ
อืมตักใส่ทำไมครับ
ฉันมีสิทธิ์ฉันมีสิทธิ์ฉันเป็นอาจารย์
โอ้ยเอาละครับอาจารย์มดครับอาจารย์มดครับทำมากี่บ้านกี่ร้านแล้วครับที่พังอ่ะไม่รู้บ้างเหรอครับเนี่ย
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยฉันก็จะหยิบใส่เข้าไปเธอมีอะไรในตู้เย็นก็หยิบหยิบใส่มันเข้าไปซะ
ค่ะ เออ
คนกินเขาไม่รู้หรอกก็ต้องบอกว่าเขาอร่อยจะตาย
อ่ะ เหรอ
อืม
เออ
แล้วแป้งนี่หล่อนทำยังไงอธิบายสิ
แป้งก็คือว่าต้องนวดแป้งส่วนผสมก็กิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็ตีให้มันเป็นกลมนะคะ
เขาบอกว่าแป้งจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ตรงไหนฮะคุณนก
แป้งไม่อร่อยไม่อร่อยเนี่ยนะคะอยู่ที่การนวดแป้งนะคะแล้วก็คือเลือกชนิดของแป้งนะคะแป้งอันนี้คือแปดสิบกรัม
อืม
คืออันนี้ใช่ไหมฮะ
อย่า
ก็แดะหน้าเยอะนะ
ก็ ก็แป้งเนี้ยนะคะหน้าเห็นไหมคะแผ่นจะบางกว่าหน้ามดดำเยอะค่ะ
นี่เก๋ๆมันทั่วๆเวลาชีสมันเยอะๆจะได้อร่อยอร่อยเข้าใจไหม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
มันจะกินได้ไหมอ่ะ
โอ้ยทางบ้านดูไว้แล้วอย่าเอาไปเป็นตัวอย่างนะคะนี่ภาพติดตามากอะค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างที่ผิด
เอาละ
ค่ะ
มา
ค่ะ โอ้ตายแล้วท่าตักพิซซ่าหวะ
นี่
อ่ะ โอ้ยเห็นปะ
นี่
สามีเคยเปิดร้านพิซซ่านางเก่งอยู่แล้ว
อันนี้ก็ต้องใช้เตาเผาแล้ว
เราเราอ่ะ
เตาเตาถ่านร้อนๆนี่
มันเป็นเตาหินภูเขาไฟ
อ๋อนี่คือเป็นหินใช่ไหมฮะ
เป็นภูเขาไฟความร้อนจะพอประมาณ
ย่า อ่ะอุ้ยตายละเบาๆเดี๋ยวนี้ฝาโลงหลุดอ่ะมาผัดสปาเกตตี้อาจารย์คะระหว่างรอพิซซ่าอาจารย์
เอามา อันนี้เธอคิดค้นทำเองเหรอฮะ
ใช่
อันนี้ออกเองเลยเนี่ย
อันนี้เมื่อก่อนเนี้ยก็ได้ไอเดียจากตาลปัตรเนี่ย
นี่ดู เส้นสปาเกตตี้
อ่ะ
ต้มยังไงบอกท่านผู้ชมสิ
ก็ต้มมาแปดนาทีนะคะเส้นเนี่ยมันจะต้องปาผนังติดอย่างนี้เอาเดนเต้อย่างนี้แสดงว่าดีถูกละ
อ๋อเหรอ
อ่ะ
ใครสอนเธอ
จริงๆไปอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่รู้เหรอคือปาไปต้องติด
ใส่ขอปลามั่งได้ไหม
ปาไป
อ้าวทำไมถึงยังไม่ติดล่ะ
อาจารย์ปาดีๆสิคะ
ไหนอะ
นี่ไม่ได้มาเล่น
เอ
อ๋อ
กันนะ อันนี้คือแบบนี่คือเส้นที่ที่ถูกต้องมันจะเรียกว่าอัลเดนเต้นะคะ
อ
อะไร al dente al dente ออกจากท้องพ่อท้องแม่ฉันเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
อันอัน
al dente
อัลเดนเต้คือว่ามันเป็นเส้นที่แบบกินแล้วพอดี
เฮ้ยแปะไว้แล้ว
อีเธอสกปรกสองก็อี
ไม่ได้กินเลยเอ้าอาจารย์ยังไงแนะนำกินกิเดียน
แล้วอาจารย์บอกว่าจะทำไหน
อ่ะดู
มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ถ้าสมมติฉันจะต้มสักยี่สิบนาทีได้ไหม
เกินไม่ได้
อ๋อห้ามต้มนานกว่านั้น
แล้วพอต้มเสร็จเนี่ยคุณรู้ว่ามือใหม่เนี่ยเอ๊ะสุกไม่สุกก็อย่างที่บอกให้ปลากระจกไป
อืม
เอ๊ะท่านผู้ชมจะปลาใหญ่เลยหรือเปล่า
ปลาผนัง
<laughs> อยู่บ้านเนี่ยติดเต็มเลยนะ
สรุปทั้งครัว
ไปอ่ะไม่ได้ดิ
ตั้งแต่รายการฉันเนี่ยมานั่งปากระจกกันทั้งวันเลยเหรอ
ไม่เนี่ยคือกะได้สักพักหนึ่งก็จะกะได้คืออย่างเงี้ยเส้นคุณก็จับดูก็รู้ว่ากัดดูแล้วมันคือมันสุกแล้วอ่ะสุกแล้วก็คือสุกเพราะฉะนั้นผัดได้แล้วอาจารย์ฮะ
อืม น้ำมันมะกอกใส่เข้าไปนิดหน่อย
ใส่อ่านะคะ
ต่อไปเอาพริกแห้งท่านผู้ชมพริกแห้งนี่ที่ทุกบ้านมีอยู่แล้ว
คั่วก่อนพริกแห้งลงไปคั่วก่อน
อู้แต่เราจะคั่วพริกคั่วเกลือแช่งฉันหรือเปล่า
แล้วแต่ อ่าแล้วแต่ว่าจะชอบแบบว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะ
เผาเผาก่อน
อ๋อเหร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 ออ่า
อ่า ใส่กระเทียมลงไ
แล้วใส่อะไรต่อครับ
อ่านี่
ป
แล้วมีอะไรต่ออีก
ก็คือเอาพริกเอากระเทียมเนี่ยคั่วให้มันสุกก่อนถูกต้องไหมมันจะมีกลิ่นหอมหอม
ใส่กระเทียม ถูก อ่ะ
อร่อยจะตาย
อ่ะใส่เส้นเลยอย่ารอช้า
อ่าเส้นนี่ก็อย่าทำให้มันขาด
อ่ะนะคะ
อุ้ยแต่หอมมากเลยพี่พอใส่เครื่องเทศเข้าไปเนี่ย
อ่ะเออนี่มอสนี่ทำอย่างนี้สิ
ทำเป็นไหม
ไม่ได้อะทำสิ
อ่ะ ก็ทำอย่างนี้ไง
ไหน อ่า
เอาลองลอง
ขอลองไหมได้ไหมขอลองไหมได้ไหม
ลองลอง เออ
เออ
อ่ะเย่เย่เดี๋ยวไม่ได้กินเดี๋ยวไม่ได้กินอ่าเดี๋ยวไม่ได้กิน
นี่ไหม มันจะกลมกล่อมกันไปหมด
อ่า
นี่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  เอาพิซซ่านะพิซซ่าไม่ฮะ
พอ พิซซ่าไหม
ลบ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  นี่เธอผัดกันไป
อ่า
อ่าโค้กใส่จาน
ฉุนมากเลยอ่ะ
นี่ เอาละครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะว่าที่จริงแล้วเนี่ยบางทีเราอย่าไปคิดว่าอาหารแต่ละประเทศเนี่ย
อืม
มันก็เอามา mix and match กันได้กันหมดว่า
อ่าใช่
อ่า
สมมติเราเจออันนั้นอร่อยอันนี้อร่อยมา mix and match ไม่แน่นะฮะเมนูนั้นของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเมนูต้นตำรับคุณสามารถ
อ่า
อาจจะเป็นสูตรใหม่ขึ้นมาเนอะ
ขายแฟรนไชส์ได้
ใช่
แล้วก็เป็นที่สนใจของคนอย่างเนี้ย
ถูกต้อง
อ่า
อ่าก็เอามา mix and match ได้
วันนี้ขอบคุณคุณนกศิกลินก่อนไหมคุณ
ค่ะ
Fluke ฮะ
ครับผม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณนกครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่วันนี้เราพาเราไปแวะเวียนวันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศของรายการหนึ่งสมองสองมือที่เออบางทีจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
เราจะต้องมีอะไรกันอย่างนี้บ้าง
อืมมันเป็นไอเดียไงคุณ
เรามอง เรามองข้ามคนใกล้ตัวที่สุดของเราไป
ใช่
ก็ตอนแรกนึกว่าจะพาไปร้านอื่น
ใช่ คนที่สวยที่สุดในกลุ่มเนอะ
เออ เอาละครับท่านผู้ชมครับแน่นอนความสนุกสนานนี้กลับมาพบได้อีกนะครับทุกวันพฤหัสบดีสี่โมงครึ่งทางช่องเจ็ดสีแห่งนี้วันนี้ท่านผู้ชมลองไปดูซิฮะว่าในตู้เย็นมีอะไร
อ่า
ของที่ท่านผู้ชมคิดว่าอร่อยแล้วมีอะไรลองเอามา mix and match กันผสมผสานกันออกมาบางทีครับมันอาจจะได้สุดยอด
อืม สุดยอดอาหารที่เราคิดขึ้นมาใหม่ค่ะ
เมนู ถูกต้องคุณอาจจะรวยได้เลยครับวันนี้เราไปกันก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ